รวมเรื่องย่อละครน่านฟ้าชลาลัยทุกตอนอัปเดตล่าสุด ละคร น่านฟ้าชลาลัย ทางช่องสามพร้อมลงจอให้ได้ชมกันแล้วรังสรรค์ผลงานโดยผู้จัดเจตณัฐพงษ์เหมือนประสิทธิเวชบริษัท เมเกอร์กรุ๊ปจำกัดกับเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นมา แต่ถูกขีดเส้นคั่นกลางด้วยคำว่า พี่น้อง ระหว่างเจมมากับนิชาณัฐนิชา ดังวัฒนาวนิชต้องมาปะทะกับคู่แข่งหัวใจอย่าง มีนพีรวิทย์อัธชิตสถาพร กำกับการแสดงโดยอั๋นกรพจน์สืบชมพูและบทโทรทัศน์โดยปุณพัฒน์ร่วมด้วยนักแสดงตัวพ่อตัวแม่นำโดยชายชาตโยดมหิรัญยธิติ วิกสรุตวิจิตรานนท์ เต๋าสโรชาวาทิตพันธ์ หนุ่มคงกระพันธ์ แสงสุริยะ ณศิวัฒน์ นพชัย นพพิรมชัย ลิปสุพจน์ จันเจริญ ปรารถนาสัชชุกร และอื่นๆ รวมถึงตัวตึงจูเนียร์กาดบัณฑิต ใจดี ติตะชยานิต จ่ายเจริญ แคฉัตริกา สิทธิพรหม เจมณตวิน กุลกัลยาดี อ่องเขมรัตน์ สุนทรนนท์ ท็อปแท็บ นภัส โชคจินดาชัย ดาวณัฐพัฒน์สอนสิมเสถียร และฟลุตชินพัฒน์กิตติชัยวรางกูลมาเสริมทัพความสนุกเข้มข้นและเรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มได้เต็มขั้น เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นกับครอบครัวปัถมนันท์ทำให้ธนโชติ กรุณพลเทียนสุวรรณ และปรียา อธิชนันศรีเสวก พ่อแม่ของชลาลัย ณัฐนิชาดังวัฒนาวนิช เสียชีวิตมีเพียงชลาลัยเท่านั้นที่รอดชีวิต ภาสพงษ์ ชาตโยดมหิรัญยธิติ กับเกวลิน สโรชาวาทิตพันธ์ เพื่อนสนิทของธนโชติและพ่อแม่ของน่านตะวัน เจมมา รับชลาลัยมาดูแล ทว่าน่านตะวันกลับไปรู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมคือ ภาสพงษ์น่านตะวันโกรธภาสพงษ์มากและตั้งใจว่าจะเป็นคนดูแลชลาลัยให้ปลอดภัย และตัดสินใจพาชลาลัยไปอยู่ต่างประเทศทันทีหลังจากน่านตะวันอายุ สิบแปด ปีชลาลัยอยู่ในความดูแลของน่านตะวัน พี่ชายต่างสายเลือดที่รักและห่วงเธอมาก ชลาลัยเติบโตมาเป็นคนสดใสแม้จะยังมีปมในใจเรื่องเหตุการณ์ฆาตกรรม แต่น่านตะวันก็คอยดูแลเธอเสมอ วันเวลาผ่านไปน่านตะวันกลับมาสร้างบริษัท เอ็น เอ เอ็น Broker ที่เมืองไทย ส่วนชลาลัยเรียนจบกลับมาเมืองไทย สมัครงานสถาปนิกที่บริษัท เอ ดี Design ทำให้เธอได้เจอกับฟ้าคราม พีรวิทย์ อรรถชิตสถาพร ผู้บริหารหนุ่มของ เอ ดี Design ฟ้าครามประทับใจชลาลัยตั้งแต่แรกพบเขาเดินหน้าตามจีบชลาลัยทำให้น่านตะวันหงุดหงิดไม่พอใจห่วงชลาลัยมาก น่านตะวันรู้ใจตัวเองว่ารักชลาลัยแบบที่ชายหญิงรู้สึกกัน แต่ต้องหักห้ามใจเพราะเขาไม่สามารถรักชลาลัยได้ น่านตะวัน พยายามตีตัวออกห่างจากชลาลัยด้วยการสานสัมพันธ์กับกมลชนก ฉัตริกาสิทธิพรหม ผู้หญิงเก่งดูดีผู้บริหารของโรงแรมเซมเทมเบอร์ ทางด้านธนากรเพื่อนสนิทของชลาลัยที่แอบรักชลาลัยได้เจอกับกวินตรา ชยานิตจ่ายเจริญ ผู้หญิงเข้มแข็งสู้ชีวิตที่ทำให้เขารู้สึกดีและอยากดูแล แม้ว่ากวินตราจะแสดงออกชัดเจนว่าไม่ต้องการให้ใครมาปกป้อง ชลาลัยได้เบาะแสการทุจริตที่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมพ่อแม่ในอดีต และต้องการสืบหาความจริง น่านตะวันเป็นห่วงความปลอดภัยของชลาลัยมาก เพราะความลับที่ซ่อนอยู่ในความจริงอาจทำให้ชีวิตของชลาลัยตกอยู่ในอันตราย เมื่อหัวใจของพี่ชายกับน้องสาวต่างสายเลือด มีความรักของชายหนุ่มกับหญิงสาวซ่อนอยู่ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นยังไงต่อไป ติดตามชมใน น่าน ฟ้า ชลาลัย ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus